รับสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมบุญเรืองสลอ็อตนะวันนี้เราก็มากับทุน400บาทนะของกับเกมมาจองเวสองนะมาตรงเวีนมาตรงกรรมน้ำวันโดโอ้โหกับตัวรูดโอ้โหอไอ้เหี้ยมาไปที่เบ็ดห้าบาทเลยดีกว่าวันนี้5บาทดีกว,ว่าเมื่อวานก็5บาทเลย5้าบาทไม่ยังจะรูดกูนะโอ้โหดอูอย่าเหงาดิเพื่อนไอ้ชายโอ้โหสองสองขีดไม่มาวะมไม่ได้เลยมามาฮะโอ้ห้าสวยมากเลยห้าห้า อู uh ้ดูห้าขีดมาทำไมวะทำไมไม่มาห้ากลมตัทำไมไม่มาห้ากลมแล้วก็เหงาโอ้ตู้ห้าขอไม่เคยได้หรอกไอที่ขอไอที่ขอดูห้ากลมโอ้โหชายทำไมให้ยากให้เย็นให้ยากให้เย็นอื้มโอ้ยยังเหงาดีวะแตกที่สองที่เหงาไว้หาโอ้โหภาษาจีนภาษาจีนสีเขียวก็สวยอะเมื่อกี้ไปไป โอ้โหโอ้โหจะจะเหงาจะเงียบใส่กันอย่างเดียวจะอืมอืออม้ายโอ้โหนึกว่าจะไหลโอ้คุณพระคุณพระสองคุณพระไอสองภาษาจีนภาษาจีนไหลมาไอสองวายคู่เรียบร้อยโอ้โหโอ้โหนึกว่าจะเหงากันอย่างเดียวเลยไอโห่าโอ้โหทำกันได้อืมมาโอ้โหไป เดี่ยวใช่สอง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 มาแล้วก็โอ้โหสามไม่ได้เลยซาจีนโอ้โหซาจีนสีแดงเียิงสามตัวเลยโอ้โหนี่ว่าจะมาสองกลมสองกลมไม่ไม่มีว่ะสองกลมไม่ไม่มีสองกลมไม่โอ้โหสองขีดโอ้โอ้โหมาโอ้โหเกือบและเกือบจะด่าแล้วเมื่อกี้ แตกให้หรือเปล่าไม่รู้จะอืมไม่ไหลวะจะแตกให้หรือเปล่าไม่รู้จะแตกให้หรือเปล่าไม่รู้จะแตกให้หรือเปล่าไม่รู้สองขีดอู้วดูอือสองขีดกับภาษาจีนไม่ได้เลยอืมว้าวสวยน้ำกินนะสามสามต้องมาแล้วแหละสามน่ะสามสามเพื่อไหลต่อสามเพื่อไหลต่อสามโอโ้โหเอโ้คุยโอ้จะเอ,อ้ย ห้าขีดไปห้าขีดไปเอาให้มาสักสามฟองวะไปไปดิโอ้โหยังเหงายังเหงาขอร้องสองขีดสองขีดไหลไปขออีกฟองหนึ่ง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 ขออุยมาเฉยเลยเรียบพราะอยู่โอ้โหนึกว่าจะไม่มามาโอ้โหเมื่อกี้กูยังบ่นเลยมามาเฉยเลวะเดี๋ยวมันดูวะ โอ้โหรูดกูหนักเกินวานอะตรงจะรูดกูหนักเกินวายสามตัววายสามตัวกับภาษาจีนอย่างนี้ฮะโอ้โหฮะโร้องฮะน่าจะมาถ้ามานี่สวยเลยเมื่อกี้โอ้โมากับแปดรอบมั้ยแปดรอบมาห้าขีดไม่มีห้าโมก็ไม่ได้แต่รัวไปโพโยชายวายคู่โพโยชายวายคู่สาม สามโอ้สามไม่จะมาไปนุ่มไปปนุ่มห้าขีดห้าขีดไปแล้วก็สองนี่สองสองสองตรงไหนวะห้าน่ห่ามันห้าจะเป็นสองไปสองมาสองมาห้ามาโอ้โหสองขีดขออีกตัวได้อีกตัว โอ้ยแตกอยู่ว่าไม่ได้สองแตกอยู่ว่าไม่ได้สามสามสามอืสมสองมาทําไมทำไมไม่ได้สามโอ้โหมารอบสุดท้ายโอ้โหเงาเฉยรอบสุดท้าย,ปยไปเท่าไหร่วะเนี่ยแล้วแบบสี่ร้อยไหมสี่ร้อยห้าสืบได้เลยไปไอที่เบ็ดสิบาทดีกว่าพ่อหนุ่มพ่อยอดชายพ่อหนุ่มประตูรูดคือเอ้ยขออีกฟองหนึ่งเลยนะขออีกฟองหนึ่งเลยมาอืม,อมจะรู้อะไอ้เหี้ย โอ้โหชายว่าไม่ได้นะชายสองโอ้สอง,อส,องสองกมโอ้โหขอสองขีดเอสองกมให้มาสองขีดก็เพิ่งมามาภาษาจีนโอ้โหภาษาจีนโอ้โหโอ้โหภาษาจีนก็สวยเมื่อกี้ทำไมไม่เข้าวะนึกว่าจะเข้าว,วายอุตส่า,าห์มาหามากับวายคู่อย่างนี้โอ้โหหมดแพงโอโ้สามสาม,สามร้อยเก้สาสิบเก้าน 9, โอโห้หมดแพงไปหนึ่งที ไปเลยขยับเปล็ดยี่สิบมันดูจะไม่ค่อยลูดมันดูจะไม่ค่อยลูดภาษาจีนสีเขียวโอ้โหสองร้อยก็สวยโอ้โหว่าไม่ได้สองขีดโอ้โหสองกลมมาอีกแล้วสองกลมมาอีกแล้วสองโกลมห้าสักตักวเถอะโอ้โหอะไรวะเหมือนจะไหลแต่ก็ไม่ไหละนะถ้ามันลงไปเหลือสักพันต้นๆจะจะหยุดจะพอ ถ้ามันเหลือพันหนึ่งเออเหลือพันหนึ่งดีกว่าอย่างน้อยก็ได้กำไรแล้วแหละม,มาโอ้โหมาแหมบอกจะหยุดนี้ไม่ได้เลยนะบอกจะหยุดนี้ไม่ได้เลยนะโอ้โหเหงาแล้วหนึ่งดอกเหงาแล้วสองดอกเอ้ยหนึ่งสามดอกไม่เหงาไหวายคู่อย่างนี้หวายคู่อย่างนี้ไหลไปห้าอะไรสักอย่างสามสองเรียบร้อยห้าสี่เหลี่ยม โอ้โหได้ไม่หนะ้าน่ะได้ไม่ห้าน่ะห้าสักตัวโอ้โหกหกร้อยยี่สิบนู้ห้าไม่มาวะทำไมเราขอห้าวะในเมื่อขอภาษาจีนเนี่ยภาษาจีนที่เขียนน่าจะดีกว่าห้านะตัวแพงด้วยเหลาละสามเหลาละสี่เอ้ยไม่เหงาไว้มีเหงาไว้สองไอสองห้าห้าขีดโอ้โหเจริญพระห้าขีดห้าขีด ห,ห้าอู้หมาห้าสักตัวละห้ามาแล้วสักตัวละห้าขีดไหลไปห้าขีดไหลไปวายสามตัวอย่างนี้ห้ามาอีกรอบแล้วก็สองกับสามอ่ะสองกับสามโอ้โหมารอบสุดท้ายรอบสุดท้ายยังไงรอบสุดท้ายโอ้รอบสุดท้ายเกลือ,อ,อมาอยู่ไอ้เหียนึกว่าจะลูดก,กูเหมือนเมนื่อวานแต่ไอ้เมื่อวานปั่นยา้ขี้ป่ายเลยโอ้ไอ้เหียอะไรวะอุระย้อมใจ พันหกว่ะน่องๆเลยโอ้โหโอ้ยนี่ดีกว่าเราดีเดี๋ยวมันจะรูดเราคืนโอ้โหหมาจอ,อกไก่หรือเปล่าไอ้่าถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับผม